วันนี้ผมมี รายการมานำเสนอ
อะไรเหรออุ๊ยเขาเป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะนักขายตรง
บ่อยอะบ่อย
<laughs> มี
ผมมีเมนูมานำเสนอ ขาคน ย่าง เกลืออบกรอบ
เรามีพอดีเรามีแขนคนแล้วค่ะขอโทษนะคะ
โอ้โห
ไปก่อน
เป็นกรรม อ๋อพวกคุณมีแขนผม
แขนคนเป็น ไหนมีอะไร
มีอันนี้ครับ
เลยมีขาเลย
ว้าว
แล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้
โอ้ยโอ้ย
ทำแบบนี้ได้
เอาเฮ้ย
เขาเล่นเทควันโดใช่ไหม เดี๋ยวตากก่อน
ผมเอาแขนไปย่าง
ผมนี่เอาขาไปตากก่อน เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า
นี่ไอ้นี้เก็บอุปกรณ์ได้นะ
สามารถ คราฟอะไรได้อีกมั่ง
นี่ทุกคนเห็นเขาเก็บของปะ
ไหนอะเก็บตรงไหน
เนี่ยกด C อ่ะอย่างเงี้ย
อ่านหนังสือ
อืม
อ่านหนังสือ
อ่านด้วย
เติมเลย โอเค ไป ตามมา
มันมีเปไหม
มีชนะ
ไม่ใช่
อ๋อ มี ตรงนี้ไม่ได้วะ ตรงไหนได้มั้งวะ ตรงนี้ก็ไม่ได้
สร้างอะไรอ่ะ
สร้างบ้านต้นไม้ครับ
อ๋อต้องสร้างบนต้นไม้ไปหาต้นไม้ที่มันไม่มีใบไม้อ่ะ
นี่เจอแล้ว
แบบ ไหนวะ
มาเร็ว
ในจีบูอยู่ไหนเนี่ย
ไหนอะ
ยังไงตามชื่อ
โอ้โห
อุ้ยโอ้ แกสร้างไกลมาก
ไว้เอาเป็นยังไงอะที่หลบภัย
เออแต่ต้นนี้ตัดทิ้งก่อน
ฉุกเฉิน
เออนั่นแหละ
อย่าตัดต้นหลักนะ
ได้ได้ได้ นี่สร้างต้นนี้ก็ได้นี่เนี่ยใกล้บ้านด้วยเนี่ย
ลองแล้วครับไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรองั้นก็ตัดทิ้งเลย <laughs>
แล้วก็มีเสียงรถผ่าน
เฮ้ยมันปรับใหม่อ๋อไม่นี่หว่า นึกว่าจะกดคลิกค้างได้เลย
อะไรนะครับ
แหม่ ต้องกดคลิกซ้ำๆคลิกเมาส์ซ้ำถึงจะตัดต้นไม้ได้ นึกว่าปรับใหม่แบบ Minecraft กดค้างอะไรเงี้ย
อืม
พวกคุณตัดไม้ ผม
ผล
เดี๋ยวผมเอาไม้มาต่อเอง
ตอนนี้
ได้ได้เดี๋ยวตัดให้
ผมมีประสบการณ์เรื่องผีๆเยอะ
จริงเหรอ
ก็เลยไม่กลัวครับ
ปีอะไรบ้างครับ
อ๋อ
ผีกินหัวผีแอบหัวผีหัวครบเลยนะครับ
ปี
เดี๋ยวนะ
<laughs>
โอ้โห
ลั่นแม่งลั่น
หัวเราะเป็นเอ็กโคด้วย
คนละ
โอ้ย
เอ้ยต้นไม้ล้ม
ระวัง
เฮ้ยยา
แล้วก็เงียบ
เงียบกริบ เขากำลัง
ตั้งใจทำงานใช่ไหม
ตั้งใจอยู่
ทำงาน
ทำงานแต่อู้
อย่าอู้
ยูหูยาว อย่าลืมกด save ด้วยนะถ้าแบบ ทุกครั้งที่กลับบ้านกด
ได้ครับได้
C บันทึกเอาไว้
เราสร้างบ้านเสร็จแล้วก็กด save กันเลย
ใช่ใช่
ได้ได้
ไอ้ต้นไม้ต้นนี้ตัดนานชิบเป๋ง
มันเหนื่อยต้อง สร้างอันนี้ด้วย
อ๋อ เก้าอี้
ใช่ มือเขียวแผงไง
โอ้ได้แล้ว
คุณเจมส์ คุณเจมส์จับมือกับผมหน่อย
โอ้โห
เดี๋ยวนะเขาจับมือกันทำไม
<laughs>
เขาจับมือกันทำไม
มันใช้กี่ท่อนอ่ะ
นี่
30กว่า
เดี๋ยวก็สำเร็จ เชื่อเราสิ19แล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องหาไอ้กิ่งไม้เล็กๆด้วย
เดี๋ยวเราหากิ่งไม้เอง อ๋อได้ได้หาหลายๆคน เฮ้ยจะครบแล้วอีกนิดเดียว
double click เลยผม
double click เลย
ใช่
เฮ้ยอีกสี่ท่อน
อีกสอง
one two ครบแล้วเนี่ยยกมาแล้วสองท่อน ทีนี้ก็กิ่งไม้จ้า ไหนวะ ครบเหลือกิ่งไม้
โอ้ part ที่แล้วเราไม่เจอ คาตานะใช่ไหมไปเจอ
ใช่ไม่เจอไม่เจอ
เอาไว้บันหลัง ดีฝ่า
อืม หาไปเรื่อยเพราะว่ามันอยู่หน้าถ้ำอ่ะมันแต่มันอยู่ในกลางป่านะ ต้องไปกลางป่าแต่เมื่อกี้เราไป ริมริมไงน่าจะไม่เจอ
อ๋อ อุ้ยบ้านสวยจัง
อะเดนั่นคืออะไรอ่ะ
เยี่ยมเสร็จแล้ว
อุ้ยเหมือนหัวกะโหลกเลย
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
ผมนี่รีบสาวเลย
เขาเรียกว่าสาวได้สาวเอา
อ่า
เดี๋ยวเราจะ จุดไฟที่เป็นหัวกะโหลกไว้ก่อน
โอเคผม save แล้วนะมาขึ้นมา save กันได้เลยนะเดี๋ยว จะวางพวกแคมป์อะไร
ไฟหัวกะโหลกนี่คือไม่ดับใช่ไหม
ใช่ครับใช่แต่ไม่สว่าง
อ๋อ แต่ก็พอได้
เออมันสามารถสร้างสะพานได้หรือเปล่า
สร้างได้นะแต่ยุ่งยากมาก
เนี่ยคือแบบเราอยู่ แบบเราอยู่ข้างบนแบบเนี้ยเราจะโยงสะพานไปอีกบ้านหนึ่งแบบเนี้ย
อ๋อได้ได้
ทำได้เหรอ
มันเหมือนกับแต่มันเป็นมันไม่ได้เป็นบ้านนะมันเป็นเหมือนกับ เอ่อ แพ
เออ
แพติดต้นไม้อ่ะเป็นแพเฉยๆอ่ะ
อืมอืม
แต่มันจะไม่เป็นสามเหลี่ยมมันจะเป็นแพเฉยๆแล้วก็มีเชือก แล้วก็ทำทางต่อได้ใช่ใช่เคยเห็นอยู่
อืม งอเลยทีเดียวครับ
โอ้ save ได้ด้วย save แป๊บตรงนี้เลย
ผมตั้งไว้ตรงไหนดีข้างบนเนี่ย
ข้างบนเหรอตั้งข้างล่างก็ได้ เวลาตัดต้นไม้ได้นั่งข้างล่าง เพราะเป็นเลยตก
ไว้นั่ง พักไงเอ้ยไว้นั่งเล่นๆบนบ้าน
ข้างล่าง เอาบนบ้านเลยเหรอ
ใช่
แล้วจะแบกขึ้นไปยังไงแบกไม้
ไว้นั่งเล่น
คิดสภาพแป๊บ
เออว่ะแบกขึ้นมายังไงวะ
ใช่ไหม
กูงงเลย
โออีโออี
คว้าง
คว้างขึ้นมาหรือว่า เฮ้ยเราต้องมีแบบ
ความอินดี้
ไงวะ เออ สร้าง สร้างไว้ก่อน
เฮ้ยตรงนี้มีบ่อน้ำก็ดีดิ
ดีดีดี
เออโคตรดีเลย
ดู <laughs> ทำอะไรคุณเจมส์
ผมกำลังชมอยู่
ชมวิวโอ้โห นักท่องเที่ยว
เอ้ยเอ้ย
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อืม เฮ้ยมันอัปเดตใหม่
มีอะไรอีก
อืม
มันคือเผา เผาภาษาอังกฤษเผา
เป็น อืม
เผา
ไปด้วยไปด้วย
น่ะลง โอเค
นี่ไงทรีอย่างเงี้ย
ทำอะไรหรอ
อันไหนใส่ได้มั่ง ใส่ไม่ได้
ทำอะไร
อ่า
มันจะมีอีกอันหนึ่งอ่ะบ้านต้นไม้แต่ไม่มีหลังคา
ใช่เนี่ยมันอยู่หน้าที่ เอ่อหน้าที่เท่าไหร่วะ
หน้าที่
มันจะมีบ้านต้นไม้ใช่ไหม tree house อยู่หน้าซ้ายใช่ไหม
อ่าฮะ
เออแล้วมันจะมี tree platform อะไรอะ อยู่ด้านขวาอันแรก14ท่อนอะไม้14ท่อนแล้วก็ tree เขาเรียกว่าอ่านมันอ่านว่าอะไรวะ biker เหรอเบิร์ดเกอร์อะไรวะอ่านว่าอะไรวะ
อันนี้ที่แนะอยู่คือสะพานเหรอ
ใช่สะพาน
อืม ใช้กับบ้าน
บ้านต้นไม้ใช่กับแพ
บ้านที่ไม่มีหลังคา
ใช่
อ๋อ ผมนี่งอเลย
ผมนี่งอเหมือนกัน
ใช่ผมนี่งอเลย
เฮ้ยทำที่ดักกระดาษแถวนี้ดีกว่ากระต่าย กระต่ายวิ่งพล่านมาก
ทำเลไม่ดี ไม่มีแลน
เออ
ไม่ค่อยแลนเลยเซ็ง <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหาเรื่องลามกอีกแล้วกู รู้สึกว่าผีมาเลยนะ พูดสักพักแม่งมาแห่กันมาเป็นกลุ่ม
แน่นอนเดี๋ยวแป๊บเดียวมา
ตอนกลางคืน
เมื่อกี้เราโมโหไงแล้วเราไปบุกบ้านมันเลย
ใช่ใช่
บังอาจมาฆ่าเราใช่ไหม
ฆ่าตั้งกี่รอบ
ไปฆ่าบอสฆ่าลูกๆมันอีก
เออลูกไม่เกิดดีแล้ว
ถ้าลูกมันเกิดมันมาหลายตัวเลยหรือยังไง
อืมลูกมันก็เกิดเป็นไอตัวนั้นแม่ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไม่เกี่ยวกับคนป่าคนป่ามันอยู่แคมป์ตรงกลางป่า
อ๋อมัน
ถ้ำมันเป็นสัตว์ประหลาดใช่ใช่
คนละสายพันธุ์กันเหรอ อืมสมมติมันมาอ๋อไอ ไอนั้นแบบกลายพันธุ์
ใช่เลย
แล้วมันขึ้นมาจากถ้ำบ้างไหม
ไม่ขึ้น
ที่เคยเห็น
เคยเหรอ
ที่เคยเห็นก็มี แต่ตัว
ไม่นะ
ที่เป็น
จริงไหม
แปดแปดแปดขา
นะครับ
พูดตะกุกตะกัก นั่นแหละ
โหดมากครับคุณ
ระดับความโหดนี่ใช้ได้เลยนะ
อีกสองต้น
ใช้ได้เลย
สอง
สร้างอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยววันไหนบ้าๆค่อยลงไปอีก
ได้เดี๋ยวลงกันด้วยกัน
เราคือหน่วยกล้าตายอยู่นะ
เราคือเหนื่อยกล้าตาย ถึงก็ตาย
<laughs> ต้องพูดว่าร้อยฉาด
เสร็จพอดี
ร้อยชาติ
เฮ้ยขึ้นได้แล้วเหรอ ไหนสร้างสะพานสิ
Yes
ลองดูดิ ต้นไม้ต้องติดกันไหมวะเราตัดซะเงียนเอ้ย <laughs> เงียน
เออ
ซะเฮียนเลย
แต่สงเงียนเลย
ตัดซะเงียนเลยเดี๋ยวนะ
มันไม่ได้อ่ะ ลองทำแล้วมันไม่ได้อะ
<laughs>
โอ้ my god หรือมันต้องสร้างไอ้นี้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวนะ
ว่าไงครับ
ครับเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ ขออนุญาตเช็ค พจนานุกรม
ลงละ
โอเค
ไปกินเก่งคนนี้
อะไร
ไปกินเก่ง
ไปกินแขนคน ไปกินไอติมเหรอ
ครับ
ไปกินไอติมตอนตี 3
โอเค
อุ้ยเสียงลมตกใจหมด
ผมว่าสร้างกันแบบอย่างเยอะอะเฮ้ย ตก โอ้โห
เจ็บไหมฮะ
ไม่เจ็บ ไม่ร้อน ไม่คัน ไม่ปวด
ได้ไหม
ไม่ตาย อะไรวะ
อะเด
มันกระตุกอะ คนอะ คนกระตุก อ๋อ มันหิวน้ำ โอ้โห วิ่ง อึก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  <laughs> ที่บ้านมีน้ำไหมอะ
ตอนนี้เหลืออยู่เท่ามด
เข้ามดเหรอ ไม่ โอเค มีน้ำกิน โอเค หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหเหือแดง
เหือดแห้ง
เหือดแห้ง
<laughs> มาช่วยตัดไม้ ว้าว กระต่ายเยอะมากเลยอะ
คิวคิว
เราจะเอาแถวนี้ให้เตียนเลย พูดผิดคำหนึ่งนี่
ให้เตียนให้เงียน ให้เงียนเลย <laughs> เออ
หมดเลยใช่ไหมภาพพจน์ไปหมดเลย
หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
<laughs> ไม่เหลือแล้ว
หมดแล้ว
จากใจฟุ้งฟิง
หมดเลย
<laughs> หมดเลย
พูดผิดทีเดียวไปแล้ว
ทำงานทาน
การทำงาน
แกเราว่าเราต้องทำ ไอ้
ไอ
น้ำกินน้ำ
อ๋อ
กระดองเต่า แถวนี้สักอัน
กระดองเต่า เออมีเรื่องสงสัยอยู่อย่างหนึ่งถ้าเกิดเราสร้างกระดองเต่าใช่ปะแล้วเอาหม้อไปตักน้ำมาใส่กระดองเต่านี้ได้ไหม
ไม่ได้ หม้อเอาไว้ต้มอ่ะต้มน้ำ
หม้อเลย อ๋อ มันจะมีหม้อที่ผูก กับต้นไม้ไว้ด้วยอ่ะ
ใช่อันนั้นคือทำยังไงอ่ะทำเป็นไหม
ไม่รู้ว่าจะลองทำอยู่เดี๋ยวลองทำดู เดี๋ยวตอนนี้ก็ตัดไม้ครบก่อน
ไหนเก้าอี้ข้างล่างทำยังเนี่ย
มันอัปเดตมาใหม่อะไรนะ
เก้าอี้ยังใช่ไหม
ยังครับยัง
มีอัปเดตอะไรนะ
กี้พูดถึงอะไรแล้วนะลืมเมื่อกี้
อัปเดตหรือว่าซัมบี้ถ้ำ
อัปเดตมาใหม่นี่ ดีมากเลยอ่ะคือแบบให้นอนอ่ะเวลาตอนกลางคืนปกติจะนอนไม่ได้อ่ะ
ทรมานมาก
ใช่ต้องรอยันเช้าอ่ะ
ขอไม้หน่อยนะทุกคนอุ๊ยฝนตก
เอาไปเลยเอาไป
ใครใครมีกระดองมั่ง
ร้อย อะไรนะ
เอ้ย <laughs> เดี๋ยวสิ กระดองกระดอง
อ๋อกระดองอ๋อใจเย็นๆนะลูกนะใจเย็น
กระดองเต่า
เฮ้ยไม่ใช่
ๆไม่มีต้องไปหาริมทะเลเลย
แกเราไม่ได้พูดผิดนะเว้ย
เต่าพึบ
ต่อนะ
อ๋อ สงสัยพวกเราหูไม่ดี ตายแล้วตายแล้ว มีแอบหัวเราะด้วย
โอ้ my god รู้สึกลั่นแป๊บ
อะไรอ่ะมันขึ้นอะไรอ่ะ
สะพานไง โอ้
ทุกคน
มันต้องสร้าง
อะไรนะ
อีกอ่ะ มันไม่ได้ดูดิ มึงดูดิ คุณมึงดูดิ มึงดูดิ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เต่าอยู่ไหน
ผม ไม่มีขวาน เข้าใจที่ผมพูดไหม
เอามีเชือกไหมเดี๋ยว ให้คุณ
เชือกเหี้ย
โอ้ไม่มีเต่าเลยอะ
จบข่าว จบข่าวในเวลาต่อไป
ทำอะไร คุณทำอะไร
บ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า
เนี่ยกำลังทำอะไร
กำลังหาเต่า
เจอไหม
ไม่เจอ มันอยู่ไหนวะ
มาบ้านข้างบนมานอนกันก่อนก็ได้ เดี๋ยวรอเช้าก่อน
แกตอนนี้
ส่วนมากมันจะมาตอนเช้าๆอ่ะเต่า
อ๋อ
เดานะ
ขึ้นมาเลย
ขึ้นเลย
ขึ้นแล้ว เงำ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 
พี่ขึ้นไปทหาร
เงำเงำเงำ
นอนกันเถอะเพื่อน
โอเคนอนแล้ว มีหนาวด้วยอ่ะดูดีกดอกมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดยังไงเนี่ย
กดแซด
โอเคกดแล้ว
กดแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้ว
อ้าวทำไมเหลือหนึ่งอ่ะ ไม่กดไม่
กดไหม
สอง
ไหนไม่เห็นขึ้น
เหลือใครเหลือใคร กดยัง
กดแล้ว
เอาได้แล้ว
ยังเนี่ยมันไม่นอนอ่ะ
เอาใหม่สิ
โอเคครบแล้ว
โอเค
เยี่ยม
เยี่ยมไปนอนแล้ว
เช้าวันต่อไป
วันต่อมา
โอ้อ่ะ แกเขารอ อ่าเกือบไปดีกด E ทัน อ่า
เดี๋ยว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 
กินข้าว
เอ
อยากได้กระดอง
ฮะ
เดี๋ยวกระดองเต่า
อ๋อกระดองเต่า
กินก่อน
ไฟฟ้า
บูโรเบียนนะ
ไม่มีตัวอะไรเลยเหรอมันตอนนี้ข้าวเราจะหมดแล้วนะ
ผีก็ไม่มาก็ประมาณ2 วันแล้ว
ใช่
โอ้ย
ไม่พูดถึงก็เดินมาเลย
ไหนวะ
อาหารจะหมดแล้ว
ใช่ไหม เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไหนขอไปดูด้วย
เนี่ย
แฉะ
ตัวอะไรวะ
กังไม่ใช่ไม่น่าใช่ ตัวอะไรเนี่ย
ไหนวะ
กิน
เนี่ย ผมถือหัวอยู่เนี่ย
และคูณ
อ๋อเล็กคูณ
โอ้ยทุกข้าวมาสิ เอาหัวมา
กระรอกแกะ
เผื่อไปต้มได้
หัวต้มได้เหรอ
แกดักแรคคูนกันเถอะ เดี๋ยวทำที่ดัก
เอ่มวิ่งซะแล้ว
แถวนี้แรคคูนเยอะใช่ไหม แกตายแน
เดี๋ยวขึ้นไป่ บ้าน
มานั่งผิงไฟดีกว่า
บายเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ นี่ก็ จะครบชั่วโมงแล้วนะ
ใช่นี่ได้สอง part แล้วเนี่ย นี่ part ที่สามแล้วเนี่ย
โอเค จบยังจบยังจบแล้วจบแล้ว
โอเคโอเค
คนดูบอกนี่กูคนบ้ามึงมาเล่นเกมกับคนบ้าเหรอ
มาดูคนเล่นเกมอะไรเนี่ย เก็บแท็บเก็บแท็บ
ไหนอะ
เอาไง แป๊บหนึ่ง ดูแล้ว
กองไฟมันเด้ง
ครับ
มาช่วยตัดไม้หน่อยเอ้ยมาช่วยเอาไม้หน่อย
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง ทำชุดนี้เสร็จก็จบ
เก็บ
part 2
ใช่
ก่อน เพราะว่าอัดมายาวมาก
ยาวจริง
ยาวจิมจิม
ใช่ใช้
ไม่ใช่ part 2ดิ ตอนนี้เราทำมากี่ part แล้วอ่ะคุณเนตตี้
ก็ตอนนี้น่าจะ part ที่หนึ่งสองสามสี่น่าจะ part ที่สี่ นี่ถึงตอน
ของผมน่าจะเป็น part ที่3และ4
ใช่เหมือนกันไม่เขาก็สามสี่เหมือนกันสามก็
เหนียว
พร้อมกันเลย
อ๋อ
ใช่เลย
ของผมตอนที่เก้า
part ที่เก้า
ของผม part แรกใช่ไหมคุณเจมส์
ภาคเก้าภาคเก้า
เข้ามาถึงแม่งกูพาลงบอสเลย
เออได้อยู่นะ
โหดมากอะคุณเจมส์
ฆ่าบอสมา
ใช่ เป็นประสบการณ์ใหม่เข้าไปถึงก็ตายเลย ใช่ไหม
ไปบู๊ทีเดียว
ไปบูทถึงบอสเลยอ่ะ
อย่างนั้นมันต้องกล้าบวก
เฮ้ย เผลอกดตัวจีหายเลย ขวานฉัน
อ้าวตัวจีคือดอกขวานเหรอ
ใช่
ขอ
ใช่ไหมอ๋อไม่หายไม่หาย
ต่อเพิ่ม
คุณต้องไม่หาเชือกอ่ะ คุณตะเลม
ไม่หา
เจมน้อยหอยสัง
ก็เดี๋ยวสร้างนี้เสร็จก็ขอจบ part ก่อนเนาะ
อ่าฮะ
เล่นแบบสุดยอดอุ้ยเราได้กับดักไอ้นั่นละแรคคูน
กับดักเล็กควร
อีกกี่ท่อนเนี่ย
เล็กควร
เดี๋ยวช่วยตัดไม้
ใช่ไหมกับดักเล็กควร
แลคคูนไม่ใช่ไม่ใช่แลคคูน
ใช่เลยครับ ขาดอีก5 ชิ้น
ขาดอีก5 12แล้ว อีก3
โอเคดีมากช่วยตัด อ้าวมาตัดแค่ครั้งเดียวเลยนะ
ตัดทีนึง
ครบหรือยังโอ้
ขาดหนึ่ง
นี่ไงไม้ล้มพอดี
ไม้ล้ม ดูมันไปยืนเล่นอยู่
แต่มาอันนาน
งานมีการสั่งด้วย
ครบแล้วเย่ ก็อยากจะ
เดี๋ยว
ฮะ หืม
ขออนุญาตแป๊บนึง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 
ได้ได้ ลองต่อดูเหรอ ได้ปะ แลคคูนมันจะมาติดกับดักไหมวะเจม เจมว่าแลคคูนมันจะมาติดไหม
นี่มั้ย
เดี๋ยวนะ ดูสะพานดิ
<laughs> อุ้ยได้อ้าว
โอ้โห
โคตรเบี้ยว
แล้วก็
สะพานเบี้ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ดิมันต้อง perfect
มันต้อง perfect ด้วยโอ
เราต้องทุบทิ้ง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้อยู่ได้แล้วน่ะ
เออ
เดินได้ก็โอเคแล้ว
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
เออ
มันมากเลยบ้านกับผม
ได้แล้วแหละมา
มันมากเลย อีก
อีกนิดเดียว
สองชิ้น
สองชิ้น
จบ part แล้วเร็ว
เร็วเร็ว
สองชิ้น
อัดเลยยังอัด
อัดอยู่ตอนนี้
โอเค โอเคเลย
อัดตลอด
โอเคค่อยไปตัดนะ
อัด เจ้า
สะพาน
ไปขึ้นมาอยู่ข้างบนกันทุกคนแล้วก็มา save ด้วย
อ่ะเสร็จแล้วเหรอว้าว ได้ เดี๋ยวมัน save ตรงนั้นได้เหรอ มันต้อง save ในบ้านอันนี้เหมือนกับ
ไม่เป็นไรมาขึ้นมา ลง
ว้าว กด shift เพื่อความเร็ว ว้าวพวกแกเราขึ้นมาแล้ว
บ๊บบ๊บบ๊บ
รู้สึกว่าสวย
แล้วเราเดี๋ยวเราทำแบบ
บะ
ยาวไปถึงตรงนู้นแล้วก็
ใช่
เสียงอะไรวะ
ลงไปข้างล่างบ้านเลย แล้วก็ผีก็มา
แล้วผีก็มาแล้วเราขอจบ part ด้วยเพียงเท่านี้
<laughs> โอเคครับขอจบ part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
<laughs> ใช่แล้วเรา
Subscribe ด้วยนะครับ
ให้พวกเราสามคนด้วย เย้
โอเคไปแล้วบ๊ายบายเจ๊เจ๊
บ๊ายบายเจอกัน
จ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ